บุญอะไรส่งให้หญิงสามัญได้เป็นพระราชินีของแคว้นโกศล ศึกษาจากเรื่องของพระนางมัลลิกา ชีวิตคนพลิกผันได้เสมอ บางคนพลิกผันไปในทางร้าย บางคนพลิกผันไปในทางดี แต่บางคนพลิกผันไปในทางดีหรือร้าย อย่างฉับพลันชนิดที่เรียกว่าพลิกฝ่ามือ ลองศึกษาเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ดู พระเจ้าปเสนทิโกศล ราชาแห่งแคว้นโกศล มีพระมเหสีเด่นอยู่พระองค์หนึ่ง คือพระนางมัลลิกา ทรงมีชื่อเสียงดังมาก และเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายเหตุการณ์ เช่น คราวหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงฝันร้ายน่ากลัว โหรหลวงจึงกราบทูลให้แก้ฝันด้วยการให้ประกอบพิธี บูชามหายัน ซึ่งต้องฆ่าคนและสัตว์ใหญ่ เป็นเครื่องเซ่นสังเวยอย่างละห้าร้อย เช่นแพะ แกะ สุกร วัว ควาย และคน ต้องจับมาฆ่าให้ได้สนิทละห้าร้อย จึงเกิดเป็นมหกรรมไล่ล่าชีวิตเป็นการใหญ่ เลยทำให้เมืองสาวัตถีที่เคยสงบสุข กลับโกลาหลน่ากลัวเหมือนนรก ทั้งคนทั้งสัตว์ต่างตกใจและกลัวตาย จึงส่งเสียงร้องเสียงดังอือมี่สำหรับคน เมื่อถูกจับตัวไป ก็ร้องไห้คร่ำครวญ ฟังดูโหยหวนน่าเวทนา เดือดร้อนถึงพระนางมัลลิกา ส่งฟังเสียงอื้ออึงนั้นแล้ว พระนางก็ตรัสสอบถาม จนได้ความว่ามาจากการที่พระสวามีฝันร้ายเป็นเหตุ จึงทรงสงสารพวกสัตว์และคนที่จะถูกฆ่า และเมื่อทรงเห็นว่าเป็นความจำเป็น ที่จะต้องเข้าไปช่วยแก้ไขสถานการณ์ พระนางจึงเสด็จไปต่อว่าพระสวามี มหาราชทำไมพระองค์ถึงทรงทำอะไรแบบไม่ฉลาดอย่างนี้ พระพุทธเจ้ายังอยู่ทั้งองค์ ทำไมไม่เสด็จเข้าไปถาม มัวแต่ทรงเชื่อแต่โหรหลวงผู้เบาปัญญาอยู่ได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลพระสวามีทรงยอมทำตามที่พระนางเสนอ จึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งขณะนั้นประทับอยู่ที่วัดเชตวันแล้ว เล่าความฝันถวาย หลังจากทรงฟังเรื่องที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเล่าถวายแล้ว พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมโปรด ผลออกมาก็คือ พระราชาสั่งยกเลิกทำพิธีบูชามหายัน แบบสังเวยด้วยชีวิตคนและสัตว์ สรุปได้ว่าทั้งคนทั้งสัตว์หลายพันชีวิตรอดพ้น จากการถูกฆ่าบูชามหายัน ก็เพราะพระปัญญาของพระนางมัลลิกาพระราชินีที่มีความฉลาดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ปัญญาของพระนางเป็นประเภท สัจชาติปัญญา ปัญญาที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด ฝรั่งเรียกปัญญาประเภทนี้ว่า innate wisdom หรือ inborn wisdom เพื่อยืนยันเรื่องนี้ ขอนำเรื่องของพระนางจากคัมภีร์ที่พระพุทธโฆษะเล่าไว้มาเล่าต่อ พระนางมัลลิกาว่าโดยชาติกำเนิดแล้วเป็นลูกสามัญครอบครัวยากจน พ่อแม่มีอาชีพเก็บดอกไม้มาทำพวงมาลัยขาย ทุกวันจะพากันไปที่ สวนดอกไม้ของหลวงเพื่อเก็บดอกไม้มาทำพวงมาลัยขายรายได้จากการนี้ทำให้พอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวไปในแต่ละวันวันหนึ่งขณะที่สามพ่อแม่ลูกง่วนอยู่กับการเก็บดอกไม้ก็มีชายหนุ่มร่างงามคนหนึ่งขี่ม้าเข้ามาในสวนท่าทางอิดโรยอ่อนล้าเหมือนเดินทางมาไกลและกำลังต้องการความช่วยเหลือบางเรื่องอยู่ มัลลิกาเห็นดังนั้นจึงเข้าไปทักทายเมื่อทราบว่าเขาต้องการน้ำดื่มจึงแบ่งน้ำดื่มที่มีติดตัวมาให้แต่ก่อนให้ดื่มเธอคิดได้ว่าชายคนนี้กำลังกระหายน้ำธรรมดาคนกระหายน้ำเมื่อได้น้ำจะรีบดื่มอึกๆเลย การรีบร้อนดื่มอาจทำให้เขาสำลักได้แล้วจึงเอาดอกไม้ใส่ลงไป ทำให้ชายหนุ่มต้องดื่มอย่างระมัดระวังจะรีบดื่มตามที่อยากดื่มไม่ได้เขาต้องค่อยๆเป่าแหวกดอกไม้ออกไปก่อนจึงดื่มได้ ประหลาดจริงฉันหิวน้ำอยากดื่มเต็มแก่แต่เธอกลับทำให้ฉันต้องชะงักทำไมเธอถึงทำอย่างนั้น ชายหนุ่มถามหลังจากวางขันลง นายท่าน มัลลิกาเอ่ยตอบคนดื่มน้ำเพราะความหิวกระหายทำให้สำลักได้และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตเพื่อให้ท่านปลอดภัยฉันจึงต้องใส่ดอกไม้มากันไว้ อย่างนั้นหรือชายหนุ่มอุทานพร้อมทั้งประทับใจในความฉลาดของหญิงสาวแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อได้แต่ยิ้มขอบใจและควบม้าจากไป วันรุ่งขึ้นสามพ่อแม่ลูกตกใจเพราะมีคนมาแจ้งให้ทราบว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระราชโองการให้มาเชิญตัวลูกสาวเข้าไปในวังและยิ่งงงมากขึ้นเมื่อคนที่มาแจ้งว่าพระราชาให้มาขอลูกสาวไปเป็นพระราชินี เรื่องเป็นจริงอย่างว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เชิญตัวมัลลิกาเข้าไปในวังแล้วครู่เดียวชายหนุ่มรูปงามที่พบเมื่อวานก็ปรากฏกายต่อหน้าเธอ เขาคือพระเจ้าปเสนทิโกศลพระราชาหนุ่มแห่งแคว้นโกศลขณะเผชิญหน้ากันมัลลิกาแม้จะตื่นเต้นหวั่นไหวแต่ก็ตั้งสติข่มความรู้สึกพร้อมฟังพระราชาตรัสเล่าถึงความประทับใจของพระองค์ที่มีต่อนางสุดท้ายเธอได้ยินพระองค์ตรัสบทว่าเพราะเหตุนี้จึงอยากได้นางมาเป็นพระอัครมเหสีคู่ราชบัลลังก์ มัลลิกาหญิงสามัญชนชั้นต่ำสุดสามารถปรับตัวได้ดีหลังจากครองตำแหน่งพระราชินีได้ไม่นานก็สามารถครองพระทัยพระสวามีได้เหนือพระมเหสีพระองค์อื่นพระราชาทรงไว้วางพระราชหฤทัยให้พระนางว่าราชกิจเคียงคู่กับพระองค์และโปรดเกล้าให้เป็นพระอัครมเหสีพระมเหสีผู้เป็นเลิศกว่าพระมเหสีพระองค์ใด นี่แหละคือที่มาที่ไปของพระนางมัลลิกาผู้มีชีวิตพลิกผันแบบพลิกฝ่ามือชั่วเวลาแค่ข้ามคืน แต่ท่านผู้ฟังหลายท่านทราบเรื่องนี้แล้วอาจคิดว่าเป็นดราม่าและหัวเราะพร้อมทั้งอุทานว่า อะไรกันแค่น้ำดื่มขันเดียวเปลี่ยนชีวิตหญิงยากจนได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือบุญอะไรแค่ดู ตามเรื่อง เราก็ว่าน่าหัวเราะหรอก หากเราไม่คิดถึงเรื่องบุญญาฤทธิ์หรือฤทธิ์ของบุญ หรือแม้คิดแล้วก็ยังอดหัวเราะไม่ได้ เพราะว่าบุญที่พระนางทำในชาตินี้ ก่อนได้เป็นพระราชินีมีเพียงนิดเดียว และครั้งเดียวคือ เช้าวันนั้นขณะเดินถือขนมที่ซื้อมา จะเอาไปกินเองที่สวนหลวง สาวขายพวงมาลัยคนนี้ได้พบพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตจึงเกิดศรัทธาเอาขนมใส่บาตรพระพุทธเจ้าก็ทรงรับและเสวย และวันนั้นเอง ตอนบ่ายแก่ๆ เธอก็ได้พบพระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาหนุ่มผู้เข้ามาพลิกชีวิตของเธอ สติปัญญาแบบเราๆยากเหลือเกิน ที่จะให้ยอมรับว่าการทำบุญเพียงแค่นั้น จะส่งผลไปไกลขนาดนั้น แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งตามหลักปฏิจจสมุปบาทที่ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี อิมัสมิงสติอิทังหูติ ก็พอจะได้คำตอบว่า เป็นไปได้ที่บุญครั้งนี้เป็นตัวเชื่อมโยง หรือเปิดทางบุญเก่าที่ทำไว้ในชาติก่อนๆให้พ้น ว่ากันตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาแล้ว ตำแหน่งพระราชินีที่ทรงได้มานี้ น่าจะไม่ใช่ผลบุญแค่ถวายขนมแด่พระพุทธเจ้าในชาตินี้เท่านั้น พระนางน่าจะได้สร้างบุญเพื่อการได้ยศศักดิ์อย่างนี้มา แต่อดีตชาติแล้วหลายต่อหลายชาติ แม้ในการมาเกิดในชาตินี้ กรรมใกล้ตายจากชาติที่แล้ว ส่งผลให้มาเกิดในครอบครัวระดับล่าง แต่ว่าบุญเก่าสำคัญสำคัญที่ทำไว้พร้อมแล้ว ก็ได้แรงกระตุ้นจากบุญใหม่ที่ถวายขนมเป็นภัตตาหารแด่พระผู้รับองค์สำคัญ คือพระพุทธเจ้า ก็ได้โอกาสพร้อมกันหลั่งไหล ให้ผลแบบพลิกชีวิตอย่างคาดไม่ถึง นอกจากได้ส่งทำบุญสำคัญสำคัญมาแล้ว พระนางอาจจะได้เคยเกิดเป็นหญิงสูงศักดิ์มาแล้วหลายต่อหลายชาติ และอาจได้เคยใช้ชีวิตร่วมกับพระเจ้าปเสนทิโกศล และทำให้พระองค์ประทับพระราชหฤทัยมาแล้ว หลายต่อหลายชาติเช่นกัน ความประทับใจในอดีตชาติยังฝังใจ มิฉะนั้นแล้วพระองค์คงไม่เกิดรักแรกพบ ในพระนางอย่างแน่นอน ทั้งๆที่พระนางอยู่ในเรือนร่างที่ซอมซ่อ เชื่อว่าตามหลักอภิธรรมแล้ว รักแรกพบนี้ ถือเป็นรักแบบอสังขาริก คือรักที่ไม่ต้องมีใคร หรืออะไรมาชักจูงให้ต้องคิดนาน นอกจากบุญที่ทั้งสอง ได้เคยสร้างร่วมกันมา ชักนำมาพบปะพูดคุยเลยถูกใจ อย่างที่เรียกกันว่า บุพเพสันนิวาส คือการได้อยู่ด้วยกันมาแต่ชาติปางก่อน เพื่อสนับสนุนคำอธิบายเมื่อสักครู่ อยากให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า ความคุ้นเคยมาแต่อดีตชาตินี้ทำให้พระนางปรับตัวได้ไว และได้ดีกับสถานะใหม่ ไม่อย่างนั้นแล้วคงจะเก้ๆกังๆอยู่นาน ยิ่งหากจะพูดถึงชาติปัจจุบันด้วยแล้ว ยิ่งไม่มีเหตุปัจจัย ให้พระนางได้เรียนรู้และปรับตัวได้ไวขนาดนั้นแน่ เนื่องจากประสบการณ์รอบตัว มีแต่เข้าสวนหาเก็บดอกไม้ ไม้ไม่ได้เคยคุ้นเคยกับชาววังแม้แต่น้อย ดูเอาเถอะฤทธิ์ของบุญแม้ทำครั้งเดียวแต่เป็นบุญสำคัญก็อาจไปเชื่อมโยงกับบุญเก่าได้แล้วแผลงฤทธิ์ให้ออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาเสด็จพระราชสมภพณหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่สามมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีพระนามเดิมว่าสุธิดาติดใจ ครอบครัวของพระองค์เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ส่งเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา จากนั้นจึงส่งเข้าศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต ณ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ จนจบการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เดิมทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว ในช่วงเวลานั้นพระองค์ทรงเข้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทเจเวลจำกัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงใช้ชีวิตแบบสามัญชนทั่วไป เริ่มเข้ารับราชการตำแหน่งพลเอกหญิง ต่อมาทรงเข้ารับราชการทหารในหน่วยบัญชาการ ถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทรงดำรงตำแหน่งสูงสุด เป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการ ถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลเอกพิเศษ ทั้งยังทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ วดินทรเทพยวรางกูล ให้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์เวรในพระองค์ และพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ การปฏิบัติหน้าที่ในราชการทหาร ย้อนกลับไปในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ในเวลานั้นคือพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในพิธีพระราชทานธงชัยเฉลิมพล วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ตามเสด็จในพิธีสังเวยพระป้าย ในเทศกาลตรุษจีน ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน และปรากฏตัวอีกครั้ง ในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าที่เมืองกรรัศมีโชติในปีเดียวกัน ต่อมาในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางกองพระราชพิธี สำนักพระราชวัง ได้เผย แพร่รายงานการเสด็จพระราชดำเนินที่พระองค์ได้ตามเสด็จพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปทอดพระเนตรพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ได้รับพระราชทานพระอิสริยยศเพิ่มเติมเป็นวชิราลงกรณ์ณอยุธยามีหมายกำหนดการระบุชื่อสกุลดังกล่าวมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีเดียวกัน วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะที่ยังทรงเป็นสยามกุฎราชกุมาร พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ในพระราชพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ทรงนำทำการแสดงทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำในงานวันราชวัลลภได้อย่างสง่างามและเข้มแข็งในฐานะผู้บังคับการกองผสม วันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจตุลจอมเกล้าฝ่ายในให้แก่พลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาอีกทั้งได้รับพระราชทานพระอิสริยยศเพิ่มเติมเป็นท่านผู้หญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยา สถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตจึงทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดาทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ต่อมาในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุธิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีทรงพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สมเด็จพระราชินีองค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรี หากไล่เรียงรายพระนามสมเด็จพระบรมราชินีแห่งราชวงศ์จักรีไทย พบว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมราชินีองค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรีโดยมีรายพระนามสมเด็จพระราชินีทั้งหมดได้แก่ สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่สอง สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่สี่สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระบรมราชินีในรัชกาลที่หก สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีในรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในรัชกาลที่สิบ หมายเหตุ ผู้ที่ได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชินี คือพระอัครมเหสีในพระมหากษัตริย์ยังไม่ผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และหากพระมหากษัตริย์ทรงผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว ก็สามารถสถาปนาเฉลิมพระกิตติยศสมเด็จพระราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีได้ ทรงเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยราชการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมการบังคับบัญชาหน่วยราชการในพระองค์ ข้าราชการและข้าราชบริพารในกรมกิจกรรมในพระบรมวงศานุวงศ์ขึ้นตรงกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป โดยพระองค์เป็นผู้บังคับบัญชาและรับผิดชอบการปฏิบัติราชการดังนี้ กองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กองราชสำนักสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กองศิลปาชีพ สถาบันสิริกิติ์ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ นางสนองพระโอษฐ์และคุณข้าหลวง ในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจด้านอื่นๆ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเปิดงานวันสตรีไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี เป็นพระราชกรณียกิจด้วยพระองค์เองเป็นครั้งแรก ภายหลังการสถาปนา และทรงมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งความว่า จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการอนุรักษ์ช้างป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดในภาคตะวันออก และเป็นองค์ประธานที่ปรึก